อ้าวคนต่อไปครับ
ค่ะเคยทราบมาว่าการเอ่อโรคเอดส์เนี่ยสามารถติดต่อทางเพศสัมพันธ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อยากจะถามว่าสมมุติว่ามีผู้หญิงคนนึงเขาไปมั่วกับผู้ชายอีกประมาณ สามสี่ คนในระยะเวลาที่ค่อนข้างบ่อยอะค่ะแล้วเขาจะติดเอดส์ไหมคะ
มันขึ้นอยู่กับผู้ชาย สามสี่ คนนั้นมีเอดส์หรือเปล่า
หมายความว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ไม่เป็นเอดส์แล้วก็ผู้ชายทั้งหมดอะไม่เป็นเอดส์ด้วยค่ะ
ถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นก็เละกันทั้งกรุ๊ปนั่นแหละครับ
ค่ะ
เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับน้องๆจะต้องเรียนรู้ว่าปัจจุบันบางครั้งเรามีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยบางทีเราเปลี่ยนคนไปใช่ไหมครับรักแล้วเลิกกันอะไรต่างๆพวกนี้มันเป็นสัมพันธภาพซึ่งอันตรายมากเพราะแต่ละคนใส่หน้ากากเข้าหากันไม่มีวันมีใครยอมบอกหรอกว่าผมเป็นพวกนั้นหรือฉันเป็นพวกนั้นเพราะแต่ละคนมันมีเชื้อ เอช ไอ วี อยู่แล้วเชื้อ เอช ไอ วี บางระยะเนี่ยมันยังไม่แสดงอาการครับตรวจเลือดก็ยังไม่เจอเจอหน้าสวยๆหล่อๆนะครับติดไปกันเยอะเพราะฉะนั้นอย่ามองแต่หน้านะครับอย่ามองแต่หน้าอย่าใช้ความรู้สึกที่เขาเรียกว่ารักชั่วข้ามคืนมาเกิดเพราะมันจะเกิดปัญหาตามมาอีกมากมาย